คำสั่งอายัดทรัพย์สินของบริษัทเอกชนในอิหร่านโดยสหรัฐก็มีคำสั่งของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศให้สหรัฐจ่ายเงินชดเชยให้กับบริษัทของอิหร่านค่ะ ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ มีคำสั่งให้สหรัฐจ่ายเงินชดเชยให้กับบริษัทเอกชนอิหร่านจากกรณีสหรัฐอายัดทรัพย์สินของอิหร่านโดยมิชอบด้วยกฎหมายโดยระบุว่าสหรัฐละเมิดสิทธิ์ของชาวอิหร่านและบริษัทเอกชนของอิหร่านหลายแห่งด้วยการอายัดทรัพย์สินโดยมิชอบด้วยกฎหมายซึ่งสหรัฐจะต้องจ่ายเงินชดเชยให้บุคคลและบริษัทเอกชนเหล่านี้แต่ศาลยังไม่ได้ระบุจำนวนเงินชดเชยที่จะต้องจ่าย ขณะเดียวกันศาลปฏิเสธคำร้องของอิหร่านที่ต้องการให้เพิกถอนการอายัดทรัพย์สินมูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในธนาคารกลางอิหร่านโดยระบุว่าศาลไม่มีอำนาจตัดสินเรื่องดังกล่าว คำตัดสินของ ไอ ซี เจ ถือว่ามีผลผูกมัดทางกฎหมายแต่ไม่สามารถบังคับใช้ต่อคู่กรณีได้แต่ทั้งอิหร่านและสหรัฐต่างก็อ้างว่าได้รับชัยชนะจากการตัดสินในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้ถังขยะตามจุดต่างๆในกรุงปารีสของฝรั่งเศสท่ามกลางการประท้วงของกลุ่มผู้ชุมนุมหลายร้อยคนที่ออกไปชุมนุมเพื่อประณามการใช้กำลังเกินกว่าเหตุของตำรวจ หลังจากมีผู้ชุมนุมสองคนอาการสาหัสจากการเผชิญกับเจ้าหน้าที่ระหว่างการประท้วงเพื่อคัดค้านการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ในโครงการชลประทานเพื่อการเกษตรในชุมชนแซงโซลีนทางภาคตะวันตกของฝรั่งเศสเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาฝรั่งเศสเผชิญการประท้วงหลายระลอกทั้งการประท้วงเนื่องจากไม่พอใจการผลักดันการการปฏิรูประบบบำนาญของรัฐบาลชุดปัจจุบันรวมทั้งการประท้วงต่อต้านการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำซึ่งรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้มีผู้ชุมนุมถูกจับกุมและบาดเจ็บและสร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนเป็นจำนวนมาก ผู้อยู่ในเหตุการณ์บันทึกภาพนาทีที่ไฟโหมลุกไหม้บนเรือข้ามฟาก Lady Mary Joy ทรี ในจังหวัดทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ สื่อท้องถิ่นรายงานอ้างหน่วยยามชายฝั่งในพื้นที่ว่าสามารถช่วยชีวิตผู้โดยสารและลูกเรือได้รวม สองร้อยสามสิบ คน หลังจากไฟเริ่มปะทุขึ้นจากห้องโดยสารติดแอร์และลุกลามเป็นวงกว้างขณะที่พบผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สามสิบเอ็ด คนในจำนวนนี้เป็นเด็กอย่างน้อย สาม คน ซึ่งรวมถึงทารกวัย หก เดือนด้วย เจ้าหน้าที่ยังคงอยู่ระหว่างการค้นหาร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม ซึ่งยังไม่ทราบแน่ชัดว่ามีผู้สูญหายเท่าไหร่ เนื่องจากบรรทุกผู้โดยสารมากเกินกว่าที่แจ้งไว้ ซึ่ง ตัวเลขที่ระบุไว้อยู่ที่เพียง สองร้อยห้า คน